เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emder Studio นะคะ แล้วก็ช่องย่าอาชิกกอกนะคะ
เอาใส่แมสเร็ว
นี่นะคะ เราก็มาบุกบ้านตาหว่างนะคะ เดี๋ยวดูวันนี้เรามาทำอะไร <laughs> มากัน
ย่าพามาบุกบ้านตะหว่างนะคะ
ใช่ มากันสามสี่สาวนะคะ เนี่ยค่ะ
อ่า
เนี่ย
มาอยู่
แล้วก็เอ็มเดอร์ก็มานะคะ วันนี้ เนี่ย <laughs> มากันหลายคนนะคะ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย นี่นะคะ อ้าว เนี่ยลุงหว่างมาแล้ว
มาแล้วมาเจอลุงหว่าง
วันนี้บุกบ้านลุงหว่าง
สวัสด
ครับ
ค่ะสวัสดี
ีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะลุงหว่าง
ครับสวัสดีครับ
อืม
อ่า
นี่นะคะ
เอาค่ะอ่า
อ้าวมีมาม่ามา
มาม่านะคะมาม่า
เอามาม่ามาให้
เอ็มเดอร์นะให้น้องตอง
จ้า
ขอบคุณมากครับ
จ้าแล้วก็มี
พี่เอ็ม
F เอา เอฟ ซี นะว่าชื่อว่าจังไดบันเอ็ม
อ่า พี่เอ็มซื้อมาม่ามาให้น้องตอง
อืม ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
มี เอฟ ซี นะคะ
อ๋อมี
เอามี
ใจด
ครับ
เอฟ ซีเอาเอาอะไรมาให้
ี มี เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามฝากเงินหนึ่งพันบาทมา
เออ
โอ้
ให้นะคะ ให้ลุงหว่าง
น้องตอง
ให้ลุงหว่าง
ค่ะ
อ่าให้ลุงหว่าง
อ่า
ดีใจกับลุงหว่างด้วยนะ
ให้ลุงตอง
อ่าน้องตองรับก็ได้ขอบคุณมากเลยนะครับ
คะเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลย
สำหรับน้ำใจ เอฟซีนะครับ
มอบกำลังใจให้กับลุงหว่าง
อืม
จ้าไ
นะคะจาก
ค่ะ
ม่ประสงค์ออกนาม
เอฟซีนะคะไม่ประสงค์ออกนาม
จ้าไม่ประสงค์ออกนาม
เออ ครับนี่ก็ขอบคุณมาก
เอาที่อ่า
อืม
ค่ะ
ถามว่าลุงหว่าง ถามว่าหนึ่งใน
มาถามอะไร
อ๋อ
เก้าบอกหนึ่งในเก้า
เป็นหนึ่งในเก้าเอ่อ
เป็นน้องตองเป็นหนึ่งในเก้าแก๊งต้นจำปาที่มีผู้
แก๊งจำปา
เอฟ ซี ใจดีจากต่างประเทศอุปการะ
จะมีอุปถัมภ์นะ
อุปการะเนาะอุปการะ
อุปการะ อุปการะ
อ่าก็มาถามลุงหว่างความคิดยังไง
อุปถัมภ์มีทุนให้เนาะ
ความคิดในใจลุงหว่างที่มี เอฟ ซี ใจดีจากต่างประเทศ เขาจะอุปการะน้องตองนะแก๊งต้นจำปาเก้าคนเก้าคนหนึ่งในนั้นมีน้องตองคนหนึ่ง
อืม
ครับอันนี้ก็มีความดีใจมากเลยครับอันนี้ก็ <laughs> จะพูดยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความคิดของลุงหว่างนะครับ
น้อง น้องน้องน้อง อืม
ก็ถ้ามี เอฟ ซี นะครับจากอุปการะนี้ก็ลุงหว่างก็ยินดีนะครับ
ขอขอบพระคุณเนาะ
อ๋ออันอันนี้
ครับ
ขอบพระคุณเพื่อน
อันอันนี้ค่ะขอขอพูดใหม่ไม่ใช่อุปการะนะคะจะเป็นอุปถัมภ์มีทุน
อุปถัมภ์อุปถัมภ์มี
อ๋อ
มี
มีทุน
ทุน
ทุนให้น้อง
ให้เพราะว่าแก๊งจำปาเก้าคนก็หนึ่งในเก้าคือน้องตองหนึ่งคนนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะอุปถัมภ์ทุน
เก้าคนแต่เก้าคนนั้นหนึ่งในนั้นมีน้องตองหนึ่งคน
มีน้องตอง
ทุนการศึกษาค่ะไม่ใช่
อืม
ทุนการศึกษา
อ๋อ
อุปการะนะคะ
ให้น้องให้น้องเรียน
อ๋อ
แต่อ่าวางล่างน้องตองโตมาอยากเป็นอะไร
<laughs> อยากเป็นนักรำ
อยากเป็นนางรำ
นะ
อ๋ออยากเป็นนางรำนะคะ
อยากเป็นนางรำอ๋อ
อืม
โอ้เพิ่นอยากเรียน
ได้อยู่หุ่นได้
ถ้างั้นต้องเรียนนาฏศิลป์นะคะ
นาฏศิลป์นะ
อยากเรียนนาฏศิลป์อยากเป็นนางร
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่า
ำความคิดดีมากเพราะว่าน้องอ่าจะชอบรำแล้วก็อยากเป็นนักรำ
ชอบ ค่ะ
หุ่นน้องก็ได้
อืม
โอ้ยเพิ่นจะได้เป็น
ไม่อยากเป็น
คนนี้
ตั้งใจ
ครู
คนนี้รำเป็นยังไงบ้างย่า
ครูนะ
ตั้งใจฝึกซ้อม
คนนี้ลูกศิษย์ย่าคนนี้
ลูกศิษย์คนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่าเกเรกว่า
แต่ก็จะเริ่มดี
อืม
เพื่อน
ขึ้น
ค่ะ
แต่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆอ๋อ
ค่ะ
จะจะได้ต่อตัวต่อตัวกับน้องเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
น้องเป็นคนเล็กสุด
ค่ะ
ต้องได้ติวเข้มใช่ไหมย่า
ต้องต้องติว
ได้ติวเข้มเพราะว่าน้องเป็นคนตัวเล็กที่สุดในกลุ่ม
อืม ตอนนี้ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะลุงหว่าง
อันนี้ก็เก้าปีนะครับ ถ้าจะพูด
อ๋อตอนนี้เก้าขวบแล้วเนาะ
เก้าขวบแต่น้องเป็นคนตัวเล็ก
เออ
ค่ะ
อายุเท่ากับน้องพลอย
อายุเท่า
เออ
เท่า
กันกับ
เกิดเดือน
กับน้อง
น้องพลอยเลย
เดือนเดือนเดียวกัน
พลอย
เออ
เดือนเดียวกันกับน้อง
อืม
ใช่
พลอย
แต่ว่าความน้องน้องอันนี้น้องน้อง
ใช่คราวที่แล้วเราไปสัมภาษณ์
อันนี้กินแต่ขนมเลยไม่ข้าวไม่
ตัวเล็ก
น้องน้องจะ
ค่อยกิน
<laughs> เลยตัวเล็ก
ตัวเล็กหน่อย
ไม่ค่อยกินข้าวตอน
อ่ะ
นะคะ
ต่อไปนี้ต้องกินข้าวนะตองเพราะ
เออ
กินข้าวดื่มนมนะคะโรงเรียนนะ
ว่าจะได้โตไวๆ แล้วก็จะได้ไปกับเพื่อน
ค่ะ จะได้สูงเท่าเพื่อนนะ
ถ้าน้องตองไม่แข็งแรงนี่ขึ้นรถไม่ได้ขึ้นเครื่องไม่ได้ไม่ได้ไปกับเขาเด้
เออ
เด้อตั้งใจกินข้าว
นาน
กินข้าวเยอะๆแล้วก็ฝึกหัดรำไปรำกับย่าบ่อยๆ
ค่ะ
อืม
จะได้เก่ง
<laughs>
นะคะ
เนี่ยถ้าถ้าไปเล่นกับเพื่อนก็อยากจะไปอาบแค่น้ำเออ
ๆจะได้ เก่งๆมือจะได้อ่อน
<laughs> อยากไปเล่น
อาบน้ำก็อยากแค่
อยากไปอาบ
น้ำเนาะ
เล่น
เออ
น้ำ
น้ำนะ
<laughs> อยากไปเล่นน้
ก็ลุงหว่างก็จะ ถ้าเขามีทุนการศึกษาให้ลุงหว่างก็ยินดีเนาะยินดีไม่ขัดข้อง
ครับ ครับไม่ขัดข้องครับอันนี้ก็
ค่ะ
ยิ่งยินดีมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าลุงหว่างก็หาตังค์ไม่ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ไม่มีงานทำ
อ๋อ ช่วงนี้ก็เนาะด้วยโควิดด้วย
เออ
โควิด
นะคะ
ครับ
เนาะ
เนาะ
อืมโควิด
เออ
งานลุงหว่างนะก็มีชะงักบ้างนะคะ
ด้วย
ช่วงนี้นะ ก็เลยมีชะงักนะคะ
ำโอเค
เพราะว่าทุกวันนี้
ค่ะ
งานก็หายากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าได้เลี้ยงลูกคนเดียวแบบนี้ก็จะไปก็เป็นห่วง
ห่วงเด็กๆเนาะ
น้องตองก็ไปไกลกันไม่ได้นะครับ
เนาะ ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ใช่
ถ้ามีงานอยู่แถวบ้านก็พอทำได้นะครับแต่ถ้าไปทำที่อื่นนะครับไม่ได้
พอทำได้นะ ปกอ่า ปกติอยากถามลุงหว่างว่า ปกติลุงหว่างรับจ้างทำงานอะไรคะ ในใน
ก็ทั่วๆไปครับถ้ามีรับจ้างเออก็ตอนที่น้องก่อสร้างก็ไปทำงานกับน้องแถวบ้านนะครับ
รับทั่วไป อ๋อ ค่ะ
แถวนี้ถ้าจะไปไกลน้องก็ให้ไปแต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ลุงหว่างไปไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าจะกลับมาถึงบ้านก็ค่ำมืด
จะมืดค่ำเนาะไม่มี
ค่ะ
เออ
ใครอยู่กับ
ไม่มีคนดูน้องตอง
ครับก็ไม่มีใคร
เด็กๆนะคะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเปิดเทอมน้องแมมก็จะไปเรียนอยู่แล้วครับ
ค่ะ น้องแหม่มก็
ค่ะ
อันนี้ก็ปล่อยไว้ไม่ได้ครับอันนี้
จะไปเรียนด้วยนะคะ ก็จะมีแค่น้องตองเนาะที่อยู่บ้านคนเดียวนะคะ
<laughs> ครับ
คุณพ่อเพื่อนก็เลยเป็นห่วงนะคะ ก็ ไม่ไม่กล้าจะออกไปไหนที่มันไกลๆ แล้วก็กลับมาดึกๆนะคะนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ถ้าไปทำงานนี้ต้อง
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นเป็นบ้านลุงหว่างเนาะ
ครับอันนี้
ด้านหลัง
อืมเป็นด้านหลังเลยอันนี้
บ้าน
คือบ้านของลุงหว่าง
ก็คือทั้งหมดเลยใช่ไหมคะยาวไปตรงด้านหลังเลย
ครับ
ค่ะ
ครับครับทั้งหมดเลย
โอ้ยดูวิวด้านหลังสวยนะ
ขออนุญาตเดินดูได้ไหมคะ
วิว
ได้ครับ
ส่องไปเห็นดูด้านหลังอ่ะสวยนะคะมี
นะคะ
แต่มันสกปรกนะครับแถวนั้นมันมีแต่เสื้อผ้ายังไม่ได้เก็บเออก็
ต้นไม้ด้วย อืม อ๋อ
อ๋อ
ไม่อยากไปทำกัน
ด้าน ด้านหลังนี้คือเป็นครัวนะ ด้านหลังนี้เป็น
เออ
ก็อย่างน้อย
ครัว
ค่ะ
ลุงหว่างก็เก็บบ้านได้สะอาดเพราะว่า อันนี้ขนาด
ค่ะ
ทั้งดูลูกด้วยเนาะ
ไม่มีแม่บ้านเนาะ
ค่ะ
อ่าทั้ง
ขนาดไม่มี
ต้องดูแล
ดูลูกแล้ว
แม่บ้าน
ลูก
ก็ทำงาน
ก็ถือว่า
ด้วย
บ้าน
เก็บบ้านได้สะอาดนะคะ ลุงหว่างจ้า
ครับ
อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ลุงหว่างนะคะ อย่างน้อยเนาะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ก็มี
เอฟซีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเอฟซีเพื่อนก็จะอุปถัมภ์เนาะ
เออ ครับ
ค่ะ ก็แบ่งเบาภาระลุงหว่างลงไปได้บ้างเนาะ
ครับครับวันนี้ก็
ค่ะ
ถ้าไม่มี เอฟ ซี นะครับ <laughs> ลุงหว่างก็คงอยู่แบบนี้ไม่ได้นะครับ
อ๋อค่ะเนาะ
อืม อันนี้ก็น้ำใจ เอฟ ซี นะครับ ทุกทุกคนนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นกำลังใจให้ลุงหว่างนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่ดีมีสุขนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ปกปักรักษา เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะลุงหว่าง
ขอบคุณค่ะลุงหวาง
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ไปดูบรรยากาศนะคะ
ตอนนี้นะคะ
ด้านหน้าบ้าน
อยู่
ของลุงหว่าง
อันนี้ก็ เป็นบ้านของลุงหว่างนะคะ
ตอนนี้ลุงหว่างกำลังก่อสร้างเพิ่มใช่ไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้เพิ่งทำนะลุงหว่างเนาะ
ครับอันนี้ที่เอาดินมาก็อยากจะ
เห็นมีปูน มีดิน มีทราย
อันนี้ลุงลุงเพิ่งทำปีนี้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็
ครับ
คุยให้
เพิ่งเพิ่งทำปีนี้นะครับ ปี
อืม
อ๋อลุงหว่างนะคะ
นี้
เพิ่งก่อสร้างปีนี้นะ
เพิ่งทำบ้านนะเล็กๆน้อยๆนะต่อเติม
ครับ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะลุง
อันนี้ก็หลังคาประมาณนี้นะคะ
ก็เป็นบ้านชั้นเดียว
เปิดโล่งๆเนาะ
ครับเปิดลง
เป็น
หลังคาเปิดโล่งๆ
รถเพราะ เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่
ค่ะ ในครอบครัวนี้มีกันกี่คนคะลุงหว่าง
มา
อยู่กันกี่คน
ก็ อยู่ตอนนี้แหละครับ
จ้ะ
ค่ะ
ก็มีแค่สามนะครับ
อ๋อ มีลูกสองคนแล้วก็ลุงหว่างคนหนึ่ง เป็นสามคนเนาะ
ครับ ครับ
ลูกเป็นผู้หญิงหมดเลยอืมมีหน้าล่ะพ่อห่วง
ครับผู้หญิงผู้หญิงหมดที่อยู่กับผมนะครับ
อ้าวมีหน้าพ่อห่วงพ่อไม่ไปไหน <laughs> ทิ้งไม่ได้เนาะ มีลูกสาวเนี่ยต้องดูแล
ครับก็ทิ้งไม่ได้ครับ ตัวเล็ก
ก็
ใช่
เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด
นี่นะคะ
อันนี้ก็
ติดตามนะคะช่องลุงหว่างด้วย
หากินเองก็ยังยังไม่
อ่า
นะคะ
ได้
หุงข้าวได้หรือยัง
ฝากช่องลุงหว่างกกอกด้วยนะคะเอฟ
ช่วยเหลือตัวเองได้หรือยังคะน้อง
ซี ช่วยกันดันดันลุงหว่าง
ยัง
อันนี้ก็ยัง
ด้วยนะคะ
ยัง
ยัง
ครับ
ยังค่ะ
เนาะทอดไข่เจียวก็ยังไม่ได้เนาะ
ปกติก็จะมีพี่สาวของเขาเนาะที่
ช่องแม่แตนกกอกนะ
อ๋อ
ครับ
ดูแลช่วย
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่นแหละตอนนี้พี่สาวก็ไม่ค่อยอยู่ดูแลแล้ว
อ๋อ ก็ทุนแรง
ก็
ก็อยากจะไปเล่นแล้วลูกสาว
ไปเยอะถ้ามีพี่สาวอยู่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่นะ
งั้นขอบคุณลุงหว่างมากๆนะคะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ